กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนนะครับผมกับผม Domo Society วันนี้เราก็จะมารีวิวอีเวนต์ Prestige Death นะครับ เป็นตัวละครย้อมใหม่นะครับผมก็คล้ายๆ Death นะฮะในเวอร์ชันเดิมนะครับเราก็มาดูซิว่า อีเวนต์วัตถุดิบนั้นเราต้องใช้อะไรบ้างนะครับผม โอเค นะไม่มีอะไรฮะหน้าวันนี้ก็เป็นอีเวนต์สำหรับผู้เล่นใหม่ที่กลับมานะครับผม นะ การ์ดตัวละครของ Prestige Death นะฮะเราก็จะมีวัตถุดิบให้เลือกหานะครับก็จะเป็น A บวกของอาวุธเดสนะฮะขั้นที่1เนี่ยแล้วก็อาวุธเดสของขั้นที่2นี่ก็เป็นอาวุธเดสของขั้นที่3นะครับผมก็ แลกวัตถุดิบ S คลาส S นะครับ ก็จะมียุลัง ให้เราได้ใช้ คลาส S นะฮะจำนวน3ชิ้นแล้วก็สวิตช์คีโมนให้เราได้ใช้คลาส S 3ชิ้นหรือ4ชิ้นก็ไม่รู้อ่ะ พริ้ว <laughs> พริ้วนะครับก็สามารถใช้5ชิ้นนะครับแล้วก็สามารถแลกเป็น Evo Prestige Death ได้นะครับใน5ชิ้นนะครับถ้าเรามี Evo ในเวอร์ชันเดิมอยู่แล้วสามารถหาคลาส S ได้2ชิ้นเพื่อแลกเป็น Evo Prestige Death นะฮะ ตำนานก็มีนะฮะ ก็ใช้คลาส S ในจำนวน1ชิ้นนะครับอันนี้ก็จะมีให้เราได้เติมตำนานนะครับ นะก็ไม่มีอะไรมากนะฮะตอนนี้ก็ เนี่ย Evo p r i w นะ เติมคอร์ส ไม่ใช่เติมคอร์สเติมตำนานโอ้ยพูดผิดพูดถอกไอ้ทุยถอกถูกนะนะก็จะมีตัวภารกิจสุ่มนะสามารถสุ่มได้ 5,000 เพชร ถึง 5,000 เพชรนะครับ โอเค ร้านค้าอีเวนต์ก็ไม่มีอะไรนะครับก็ มีคลาส S นะครับให้เราได้ แลกเป็น Prestige Death นะฮะ2ชิ้นก็ใช้ S ก็มีตัวละคร S นะครับก็ใช้2ชิ้นนะครับถ้าเรามีตำนานอยู่แล้วก็สามารถหาได้แค่1ชิ้นนะครับเพื่อแลกเป็น S Evo Prestige Death นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นร้านค้าของ Death นะฮะสามารถมี costume ให้เติมแล้วก็มีอัญมณีนะครับในแพ็กเกจ นะฮะ นี่ก็จะเป็นร้านค้าวัตถุดิบของอีเวนต์นะครับผม ไม่มีอะไรนะก็จะเป็น แพ็กเกจให้เราได้สุ่มตัวละครนะครับ โอเค ก่อนจะหมายผมก็ไม่มีอะไรนะครับ อีเวนต์นี้เราก็มาแค่รีวิวนะฮะ เราก็ไม่ได้มาสุ่มนะอีเวนต์ต่อไปนะครับอาจจะ หาการ์ดตัวละครเลหลังนะอาจจะหาเพชรมาปิดอีเวนต์ทันนะฮะตอนนี้ก็เพชรไม่มีด้วยนะฮะ มาดู ต่อไปได้เลยครับผม เหมือนเดิมนะ รู้สึกว่ามันอาจจะมี ร้านค้าลึกลับนะฮะเฮ้ยไม่ใช่ร้านค้าลึกลับ นะนี่คือส่วนลด 90% ของ นะตำนาน Immortal Nike นะฮะพร้อม costume นะฮะในราคา729 บาทนะครับผม อีกเหลืออีก1ชั่วโมงนะก็มาซื้อมาตำกันได้นะครับผม นะฮะ นะในความสามารถของการ์ดตัวละคร Prestige Death นะฮะ โอเค ฮะ เมื่อสร้างอาคาร3หลังโอกาส 35% ย้ายไป ตำแหน่งที่ยืนหรือการแสดงผลเติบโต 20% นะฮะ หัวใจ 60% หัวใจเต้นแรงนะฮะ โอเค ก็เหมือนเดิมนะฮะ เมื่อเริ่ม turn ของฉัน โอกาส 55% สร้างแลนด์มาร์ค ทันทีและเคลื่อนย้ายโอกาส 80% กันขโมยมาเบิล อู้ นี่ก็เปลวเพลิงเปลวไฟนะครับ เมื่อทอยเต่าผ่านฝ่ายตรงข้ามโอกาส 80% โอ้โห เหมือนเลกา 80% โอ้โห ดีดีดีนะ อาจจะมีการ์ดตัวละครตำนาน ตามมาทีหลังนะ ก็ มีอีโวไปก่อนนะครับผม โอเค เราก็มา เดี่ยวนะ ในตัวละคร ในการ์ด เมเรียลเหมือนเดิมนะ ใน ไอดีผมไม่ค่อยมีตัวละครที่แบบ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่น
โหดกับคนอื่นเขาบ้างนะฮะ ก็ ถูๆไถๆไปเรื่อยๆนะ กับตัวละครเดิมๆนะ เกต้ากับเมเรียลอะไรเงี้ย ไม่ค่อยทำแหละ แต่ว่าคือบางทีทำไปแล้วก็
ทอยลูกเต๋าเลย
มันไม่ปิดไง นั่นแหละ มันใช้เพชรเยอะแล้วแบบเราไม่รู้ว่ามันจะปิดแรงขนาดไหนไง นั่นแหละครับ หรือเรียกง่ายๆก็เกลือนั่นแหละครับผม
2
โอเค ทอยไป
แล้วแลนด์มาร์ค
นั่นแหละ โอเค double มา ไม่ double ว่ะ ลงตรงนี้แล้วกัน
สร้างแลนด์มาร์ค
พื้นที่กลางดีกว่า
ตกพื้นที่พิเศษ
พุ่งดับไปเลย นั่นแหละ เขาจะบอทหรือไม่บอทอันนี้ไม่รู้นะฮะ ก็ ไม่ถอยสักทีมันค่อนข้างจะเสียเวลาแล้วตรงนี้
2
เคนหมวย การ์ดตัวละครเคนหมวยนะ ก็ ถ้าแบบจี้ถึงหน่อยก็ตัวนี้โหดนะ เดี๋ยวสไลด์มาตรงนี้เลยกัน โอเค
ตกพื้นที่พิเศษ
ดักฆ่าอย่างเดียวเลยไม่ต้อง ลีลาเรา ใส่ค่าอยู่แล้ว โอเค มาตรงนี้
ตกพื้นที่พิเศษ
ตรงมือของฉัน แล้วก็สร้างเมนูคนไปอีกทีนึง ยิงชนแมงกะพรุนเราเลย โอเคเหมือนเดิมฮะ
ตาฉันแล้ว 7
โอ้โห ไม่ชนแมงกะพรุน งงจ้า
ตกพื้นที่พิเศษ
ลงพื้นที่แมงกะพรุนเลยครับ โอเค
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
มาต่อเลยครับผม โอ้โห มันวอ
ว่าใครจะได้เล่นก่อน
โคตรตึง ไม่เรียกไม่สู้แน่นอนอ่ะ คือตัวละแบบตัวมันเก่งอ่ะ แถมมีคอสตูมด้วยก็ พยายามแหละ ทอยคนสองนะครับ ทอยคนสองก็ไม่น่าจะมีสิทธิ์ชนะเขาหรอก คือตัวละครตอนนี้เขามัน ตัวละครเก่งจริงอ่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค เปิดพิธีมอบรางวัล
โอเค ผมเป็นคนทอยคนสองนะฮะ เขาก็พยายามกระจายเมืองไป
12
โอเค แล้วทอยตกตรงเนี้ย ตรงกลาง
ตกพื้นที่พิเศษ
พี่ก็แบบตึงเกิน
สร้างแลนด์มาร์ค เปิดพิธีมอบแลนด์มาร์ค
มาโอเค double ไปเลย
12
เนี่ยผมโคตรผิดหวังอะ คือตรงนี้แบบวางแมงกะพรุนไปแบบ ผมไม่คิดว่าเขาจะมีในประเทศไง ก็โอ้โดนไปเลย โดนไปเลยฮะ เรียบร้อย ออกจากเกาะก็ไม่รอดครับผม กระโดดไปอีก ผมก็โดนเนรเทศอีก เรียบร้อย เรียบร้อยฮะ
พักก่อนนะ
ตอนนี้เล่นอะไรของกูวะเนี่ย เรียบร้อยเลยฮะ
Double 12
ผมสร้างแลนด์มาร์คไม่ได้แล้วแบบเราพอดีตกแลนด์มาร์คปุ๊บ แมงกะพรุนออกแต่ว่าเดินไม่มันเดินไม่ชนแมงกะพรุนอะคือแบบ
ทีมมอบรางวัล
โอ้โหแบบมันจะดวงซวยอะไรขนาดนั้นวะ จบแล้ว วิ่งไม่ผ่านแมงกะพรุนได้ไงวะ
11ใช้การป้องกันไหม ใช้การป้องกัน ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค ทีมมอบรางวัล ตาฉันแล้ว11
เมื่อกี้ผมก็กลัวมัน
ตกพื้นที่พิเศษ
อันนี้ได้ไง ผมกลัวในประเทศแบบ
ตาฉันแล้ว
ทอยลูกเต๋า กระโดดในระยะพื้นที่ทอยลูกเต๋านี่คือแบบ
สร้างแลนด์มาร์ค
ผมกลัวมันไม่ออกด้วยแหละแต่ก็เสี่ยงๆไปเอา ยังไงก็วางแมงกะพรุนแล้วมันไม่ชนแมงกะพรุนอยู่แล้วก็ เตรียมแพ้ได้เลยนะ
ตกพื้นที่พิเศษ
ก็เรียบร้อยฮะ
ทีมมอบรางวัล
ล้างไปดิ โอ้โห ล้มละลายก็ดีไม่ล้มก็เฮียอะไรไอ้สัตว์โอ้โหเรียบร้อย
เฮ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
แพ้จนได้นะโอเคเรามารอลุ้นต่อไปเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่า ไอ้ภารกิจเราผ่านหรือยัง แต่เราจบ ดูนี่เราเช็คแล้วก็รอเล่นอีกหนึ่งตา โอเคเพจไม่เข้าเราก็มาดูในอีก เนี่ยผมลืมรีวิวตรงนี้ด้วย อีเวนต์นะ อีเวนต์กิจกรรมอีเวนต์ฟรีด้วยแหละ นะ login แล้วก็ อันนี้เป็นอีเวนต์ login นี่คือภารกิจนะฮะสามารถเราเล่นดินแดนมหัศจรรย์ ครบ100ตา โอเคยังไม่ได้เลยอีกหนึ่งตานะฮะ เหลืออีกหนึ่งตา พอไม่ได้อัดคลิปนี่แบบเจอตัวที่มัน เหมาะสมกับการ์ดตัวละครเราแบบ มันก็เล่นได้อะเราเจอแบบไนกี้เจอเอลลินเจอ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ฮิลน่าอะไรเงี้ยชนะเราเล่นดีอย่างเงี้ยเราไม่ได้อัดคลิปนะ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
แล้วแบบพอเราอัดคลิปปุ๊บแม่ง คือเราเจอการ์ดตัวละครอะไรก็ไม่รู้ พอเจอการ์ดตัวละครนี่แบบ
Double 2
เก่งมันก็เก่งเกินอย่างเช่นเราเจอมันวอนเจอ
ตกพื้นที่พิเศษ
เดทอะไรเงี้ยโอ้โห
4
โอเคแพ้ก็เฮียแล้วตาเนี้ยถอยรีบถอยรีบจบ
สร้างแลนด์มาร์ค
วางไงกับคนตรงนี้เลย โอเคโดดมาตรงนี้เลยครับ ระเบิดแมงกะพรุนไป
ตกพื้นที่พิเศษ
โอเคเหมือนเดิมนะฮะ ไปวางคูณวาง80แล้ววางแมงกะพรุนตรงเดิม
Double
โอเควิ่งชนไป โอเคเรียบร้อย เฮ้ยหมวกหุ่นไลกาเขาดีอยู่ เขามีหมวกหุ่นไลกาอยู่ เขาไม่ล้มละลายนะ ลีลาเกิน เขาจะมาลีลาอะไรเบอร์นั้น ไม่จบไม่สิ้นสักทีนะผมก็ ค่อนข้างรอนานนะ เขารู้ว่าผม อัดคลิปหรือเปล่าเลยลีลา ไม่น่าเกี่ยว ไงวางเบอร์กันตรงเดิมเลย
ตกพื้นที่พิเศษ
โอเคเหมือนเดิมเลยฮะ โอเคเรียบร้อย
ยอด ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
โอเคเรามารับเพชรกันเลยนะครับ 1,000 เพชรนะฮะกับการเล่นดินแดนมหัศจรรย์ครบ100 ตานะฮะก็จะมี เป็นครั้งนะที่เราสามารถรับกิจกรรมได้นะโอเคเรารับแล้ว 1,000 เพชร ใครที่ยังไม่ได้ทำก็รีบๆไปทำกันนะครับผมเดี๋ยวก็จะอาจจะหมดเขตกันก่อนนะครับผม โอเคก็ไม่มีอะไรละ โอ้โห โอเค เอาละครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับขอบคุณครับผมบ๊ายบาย